Traffic Channel TV Online.
ครับ นี่ครับ ศูนย์พักพิง
มูลนิธิจราจรนำโดยพลตำรวจตรีนิพนธ์ เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้ง และนายพันเอกฤทธิ์ นภพา ประธานมูลนิธิ พร้อมด้วยเหล่าจิตอาสาจราจร ร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย กับมูลนิธิป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย ในกิจกรรมช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย โดยในครั้งนี้ได้มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือสัตว์ และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ สร้างความเสียหายให้กับประชาชน และสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายด้านทรัพย์สิน ความเสียหายด้านสุขภาพอนามัย ความเสียหายด้านสุขภาพจิต และความเสียหายด้านความสูญเสียบุคคลที่รัก มูลนิธิจราจรและมูลนิธิป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงได้รวบรวมเครือข่ายกว่า 20 องค์กร ระดมทุนที่จะนำสิ่งของร่วมกันไปบริจาค และบรรทุกไปให้กับผู้ประสบภัย จึงได้จัดเตรียมสิ่งของเช่น อาหารสำเร็จรูปสำหรับคน อาหารสัตว์ น้ำดื่ม เครื่องนุ่งห่ม และอุปกรณ์อื่นๆ ที่จะนำไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยแบ่งการช่วยเหลือออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 นำสิ่งของไปมอบที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักหน่วง และทางอำเภอแม่สายได้เป็นสะพานบุญในการที่จะนำส่งสิ่งของไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อน และสัตว์ต่างๆ เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ ผู้ประสบอุทกภัย และอื่นๆ อีกสายหนึ่งยังได้จัดสิ่งของไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย สารภีจังหวัดเชียงใหม่ หากแต่ว่าการนี้เกิดปัญหาขึ้นในด้านงบประมาณในการเดินทาง งบประมาณในการบริหารในการนำสิ่งของไปแจกจ่าย มูลนิธิจราจรโดยพลตำรวจตรีนิพนธ์ เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้ง และนายพันเอกฤทธิ์ นภพา พร้อมด้วยเหล่าจิตอาสา ไม่ได้นิ่งนอนใจ สั่งการโดยเร่งด่วน มอบเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยฉับพลันไม่ลังเล โดยเล็งเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้ประสบอุทกภัยเป็นสำคัญ
การกระดก 1 นะครับ ตอนนี้
Traffic Channel TV Online.